ไอ้ทอเรโต นายโดนจับแล้ว
โดนจับเลย ไม่เห็นรู้สึกสักนิดเลยว่าโดนจับ รู้สึกไหมไบรอัน
ไม่อะไม่รู้สึก ไม่เลยสักนิด
อ๋องั้นคงยังอึ้งอยู่เดี๋ยวก็รู้สึก
เราไม่ได้ฆ่าเจ้าหน้าที่ ฝีมือเรเอส
จะยังไงก็ช่าง ฉันรู้แค่ตลาขอไอ้พวกเวรที่เขาแทงเรื่องมา
เออนะ โคตรจะพระเอกเลยว่าไหม
อย่ากล้าพูด ปฏิญาณตนเป็นตำรวจแต่ทำตรงข้ามคำสัตย์ทุกอย่าง บางคนก็วางมาดเป็นลูกผู้ชายแต่เอากระแจกระหน่ำซัดคนปางตาย แมนจริงๆหันมาแล้วก็เอามือไขว้หลังซะดีๆ
ยอมก็กลัวสิ
ผิดมาหันแล้วแต่แกคิดว่ามีทางเลือกนะไอ้น้อง
นายเองก็ผิด ถ้าคิดว่าที่นี่เป็นอเมริกา เพราะว่านายจากบ้านมาไกลโข ที่นี่มันแผ่นดินบราซิล
ฝากไว้ก่อนทอเรตโต
รีบมาเอาคืนนะคุณตำรวจ